สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นวันเสาร์ วันที่ 8 เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2563 นะครับผม วันนี้ก็เรียกว่าเป็นวันหยุดราชการ พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ก็คงจะ อยู่ในช่วง พักผ่อนหย่อนใจนั่นเองนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนเกิน 100% จะไปไหนมาไหนก็ยืดอกพกร่มไปด้วยนะครับผมด้วยความรักความห่วงใยจะได้ไม่เป็นไข้หวัด จะได้ไม่เป็นหวัดเป็นไอกันนั่นเอง นะครับผม เมื่อวานนี้เป็นวันศุกร์ ก็ได้นำเสนอ เหรียญเสมาท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดแห่งวัดช้างให้ไป นะครับผมปรากฏว่า สำหรับคลิปแรกของเหรียญเสมาท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ นั้น ครั้นถึงเวลาจะนำโหลดลงในช่องทางของ YouTube ก็ปรากฏว่าเกิดการขัดข้องทางเทคนิค นะครับผม ไม่สามารถจะโหลดได้ ดังปกติดังที่เคยทำมาจึงได้ทำคลิป เหรียญหลวงปู่ทวดขึ้นมาอีกคลิปหนึ่ง กะว่าให้ได้ระยะเวลาที่พอสมควร ผลสุดท้าย ทั้งสองคลิปนี้ ก็ หลังจากนู่นแหละครับร่วมเที่ยงคืนนั่นแหละครับผมปรากฏว่าโหลดได้ แล้วก็โหลดนี่ กลายเป็น2คลิปนั่นเองก็คือคลิปที่1ซึ่งถือว่าสมบูรณ์แบบ นะครับผมเกิน 100% ส่วนคลิปที่2นั้นก็โอเค นะครับผมถึงจะ ไม่สมบูรณ์แบบมากนัก แต่ก็พอสมควรเลยกลายเป็น โหลดได้ถึง2คลิปคือเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นั่นเอง นะครับผมอันนี้ก็ต้องกราบขออภัย พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านว่าเอ๊ะทำไมมีถึง2รายการ2คลิปนั่นเอง นะครับผม สำหรับในช่วงนี้ก็จะขอนำพาท่านมาชมของดีของวิเศษของพระเกจิอาจารย์ เรียกว่าคลื่น ลูกใหม่ก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าในช่วงนี้ บารมีของท่าน นะครับชื่อเสียงของพระอาจารย์รูปนี้เริ่ม แผ่กระจายออกไปทุกทั่วสารทิศนั่นเองเพราะว่าท่านเป็น เกจิอาจารย์คลื่นลูกใหม่ที่กำลังแรงนะครับวัตถุมงคลของท่านนั้น มีประสบการณ์มากแทบทุกรุ่นเลย เมื่อคราวที่แล้วก็นำเสนอตะกรุด นะครับ ตะกรุดเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองไป ในช่วงนี้ก็จะขอนำเรียนนำเสนอเกี่ยวกับวัตถุมงคลเป็นเหรียญรูปเหมือนของท่านพระอาจารย์จิ นะครับผม ท่านพระอาจารย์จิ สมจิตโต แห่งวัดหนองหว้าอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนั่นเอง นะครับ เหรียญรูปไข่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ถือว่าออกแบบสวยงามเรียกว่าเป็นเหรียญ รวงข้าวนะครับผม เป็นเหรียญรวงข้าว อันนี้เป็นกล่องของเหรียญ นะครับ ก็เรียกว่า มีชื่อเฉพาะของเขานะครับ เฉพาะของเหรียญรุ่นนี้นั่นเอง จะเรียกว่า เหรียญ รวงข้าว รุ่นฉลองพุทธยันตี 2,600 นะครับผม 2,600 ปี ก็เป็นชื่อแปลกบางท่านนี่อาจจะถึงบางอ้อแต่บางท่านบอกเอ๊ะ ถ้าเหรียญรวงข้าวก็เข้าใจ แต่ต้องมีรูปรวงข้าวอยู่ในเหรียญ แต่ว่ารุ่น ฉลองพุทธยันตี 2,600 ปีนี้ ยังนึกอยู่ ยังสงสัยอยู่นะครับผมเดี๋ยวก็จะขอกราบเรียนชี้แจงสักนิดนะครับ ข้างล่างกล่องนี้เป็นหนังสือสีทองเนี่ยแหละครับผมพระอาจารย์จิสมจิตโต วัดหนองหว้า อำเภอเมืองอเมืองจเพชรบุรี ออกแบบก็เรียบร้อยสวยงามเป็นลายไทยนั่นเอง นะครับผม ก็จะขอกราบเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำว่าพุทธยันตีสักนิดหนึ่งนะครับว่า หมายความว่าอะไรนั่นเอง คำว่าพุทธชยันตีนี้ นะครับผม พุทธชยันตี 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ ก็ หมายถึงว่าเป็นการเฉลิมฉลองของชาวพุทธนั่นเอง เป็นการเฉลิมฉลองของชาวพุทธในชัยชนะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มีเหนือกิเลส แล้วก็ชนะมารทั้งปวง นะครับผมพระองค์ บรรลุธรรมด้วยพระองค์เอง เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม นะครับผม ก็ถ้าแปลภาษาง่ายๆก็คือว่า เป็นการเฉลิมฉลองในวาระ ครบรอบ 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง คือเหตุการณ์นี้ เกิดขึ้นในช่วงวันวิสาขบูชา ปีพ.ศ. 2555 นะครับผม ซึ่งตรงกับวันจันทร์วันที่ 4 เดือนมิถุนายน 2555 เนี่ยครับผม ทางราชการนี้ได้มีการจัดกิจกรรมพิเศษ มากมาย กว่าทุกปีนั่นเอง เพื่อกับเป็นการเฉลิมฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้นี่แหละครับผม โดยทางราชการนั้น จัดงานที่ท้องสนามหลวงในปี 2555 เรียกว่าเป็นสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาล วิสาขบูชาโลกประจำปีพ.ศ. 2515 นะครับผม จนถึงวันที่ 4 มิถุนายนนั่นแหละครับผม ซึ่งเป็นวันวิสาขบูชาก็มีการเจริญพุทธมนต์การทอดพระป่าสามัคคี การอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ การเจริญจิตตภาวนา การจัดแสดงส่งเสริมพระพุทธศาสนา การทำบุญ ตักบาตรพระสงฆ์ แล้วก็มีโครงการอุปสมบทหมู่ ถึง 199 รูป มีการเวียนเทียน มีการหล่อพระพุทธรูป มีการสวดมนต์ข้ามราตรี เพื่อเฉลิมฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ เรียกว่าเป็นงานมหัศจรรย์ พุทธชยันตี 2,600 ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนั่นเอง นะครับผม และใน ห้วงเวลาฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีนี้ ทางวัดหนองหว้าโดยท่านพระอาจารย์จินี่แหละครับ ท่านก็ได้เมตตาออกวัตถุมงคล เป็นเหรียญรูปเหมือน ขององค์ท่าน นั่นเอง เรียกว่ารุ่น รวงข้าวนะครับผม เหรียญรวงข้าว เฉลิมฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีนั่นเอง เดี๋ยวลองดูเหรียญนะครับผม ลองลงกล้องดูเหรียญพร้อมๆกัน เหรียญรุ่นนี้ที่ทุกท่านกำลังจะได้ชมนี้เป็นเหรียญทองแดงผิวไฟ นะครับผม นี่แหละครับเหรียญทองแดงผิวไฟ ปี 2555 นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ ท่านจะสังเกตเห็นว่า เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ หัวเหรียญไม่ได้เจาะหัวเหรียญตัดนะครับผมยกขอบสูง แล้วก็มี รวงข้าวทั้งสองด้านเลยนะครับ รวงข้าว ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขนั่นเอง นะครับ รวงข้าวทั้งสองด้าน ท่านพระอาจารย์จิ นั่งสมาธิอยู่ตรงกลางเหรียญ ครึ่งองค์ นะครับผมออกแบบได้สวยงาม นะครับผม ก็เป็นเหรียญที่น่าศรัทธาเหรียญหนึ่งนะครับ นี่แหละครับเหรียญรูปเหมือนท่านพระอาจารย์จิ ตรงสังคติท่านนี้ตอก โค้ดเอาไว้นะครับ ข้างล่างก็มีโค้ดอีกตัวหนึ่ง จอจานนี่แหละครับจินี่แหละครับผม ท่านนั่งสมาธิ ออกแบบได้สวยงามครับข้างล่างก็จะเป็นโบ นี่แหละครับ โบ มีคำว่า พระอาจารย์จินั่นเอง พระอาจารย์จิ อันนี้โรงข้าวนะครับเม็ดข้าวนี่สวยงามสีทอง นะครับ ผิวไฟเหรียญนี่ยังอยู่สวยสดงดงามมาก คือเป็นเหรียญที่ หากท่านพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักพบเจอที่ไหน ถ้าสภาพสวยๆกิ๊บๆผิวไฟยังอยู่อย่างนี้ ราคายังไม่สูงนะครับผม ก็หลักร้อยต้นๆถึงกลางๆตามสภาพพร้อมกล่องเดิมๆก็น่าเก็บนะครับผมน่าสะสมอันนี้เป็นด้านหลัง ลงอักขระยันต์เรียกว่า เข้มขลังนะครับผม เข้มขลัง อักขระยันต์ก็ยันคุณพระศรีรัตนตรัยแก้วสามดวงนั่นเอง นะครับ มะ อะ อุ นี่แหละครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อุชุปฏิปันโน นะครับผมท่านเป็นศิษย์เอก หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ได้หลายรูปโดยเฉพาะท่านหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกแล้วก็โอ้โห เป็นศิษย์รักศิษย์เอกของหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกด้วยนั่นเองเพราะว่าพลังจิตของพระอาจารย์จินี่สูงนะครับผม วัดหนองหว้าแล้วก็มีหมายเลขเหรียญนี้มีหมายเลขกำกับนะครับ เป็นเหรียญ1001ก็คือ 1001 นั่นเอง 1001 นี่แหละครับ รุ่นฉลองอายุครบ4รอบโอ้แหมจังหวะดีนะครับท่านพระอาจารย์จิในปี 2555 นี้ครบ4รอบ ก็เท่าไหร่แล้วครับ555 ปีนี้มัน63เข้าไปแล้ว ก็ช่วงนั้น48 ปี นะครับ48โอ้ปัจจุบันนี้ก็อายุ50กว่าแล้ว นะครับผมถ้าภาษาบ้านๆ ก็เรียกว่าเขี้ยวกำลังคม นะครับหมายถึงว่า วิทยายุทธพุทธคมของท่านพลังจิตของท่านนี้กำลังแก่กล้านั่นเอง นี่ยันนี้ตอกลึกลงไปสวยสดงดงามนะครับผม สวยสดงดงามผิวไฟยังอยู่เลยนะครับ นี่แหละครับ หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์คลื่นลูกใหม่ที่ น่ากราบน่าไหว้น่าศรัทธา นะครับผมพลังจิตท่านสูง วัตถุมงคลของท่านนี้ ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์โดยเฉพาะตะกรุดโทนของท่านนะครับผมเมตตาค้าขายเป็นเลิศนั่นเอง เห็นแล้วน่าศรัทธานะครับผมถ้ามีโอกาส ไปเมืองเพชรก็ลองแวะ เข้าไปกราบทำบุญกับท่านนะครับผม ส่วนตัวผู้พูดนี้ สิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนสิงหา30 31ก็คงจะมีโอกาสไปที่ชะอำนะครับมีภารกิจที่อำเภอชะอำ ก็ต้องดูว่าจะสามารถปลีกตัวไป สถานที่ต่างๆที่ใด ได้บ้าง นะครับผม เพราะว่าไม่ได้ไปคนเดียวมีคณะหมู่คณะไปด้วยนั่นเอง นะครับเหรียญนี้สวยงามนะครับผม เป็นเหรียญที่น่าเสาะแสวงหาดูแล้วเข้มขลัง นะครับ เพราะว่าเหรียญนี้จะมาพร้อมกล่อง ตั้งแต่ปี55แสดงว่าเป็น ก็เหมือนแบบเดียวกับ พิธีฉลอง25พุทธศตวรรษแหละครับ วัดวาอารามสำคัญสำคัญทั้งทางราชการด้วยก็จะจัดให้มี พิธี เฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ นะครับอันนี้ฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีก็ถือว่าเป็นพิธีใหญ่นี่แหละครับคือกล่อง เหรียญรวงข้าวนะครับผม ออกแบบสวยงามเรียบง่ายดีนะครับลวดลายไทย เหรียญรวงข้าว รุ่น ฉลองพุทธชยันตี 2600 ปี นี่แหละครับผม พระอาจารย์ จิ สมจิตโต วัดหนองหว้า อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี นะครับผมเรียบง่ายเข้าใจง่ายดี อันนี้พร้อมกล่องเดิมๆผิวไฟยังสวยเลยนะครับผม ถ้ากราบเรียนพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านหากพบเห็นวัตถุมงคล ของท่านพระอาจารย์จิ นะครับผม ถ้าใช่เลยแล้วก็ราคาไม่สูงเกินไปนักก็ขอกราบเรียนแนะนำว่าควร เช่าบูชาเก็บไว้เถอะครับผมเป็นของดีของวิเศษในอนาคตนั้น จะหาไม่ได้ ราคาเช่าหาจะสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วในอนาคตนั้นของเล่นของฝีมือนี้ก็จะ อาจจะออกมา ระบาดสาดกระจายไปทั่ว นะครับผมเก็บได้ก็ กราบเรียนแล้วครับเก็บ เจอที่ไหนก็ถ้าไม่แพงและใช่เลยโปรดเก็บไว้เถอะครับผม ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้ความเมตตาเข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับผม กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่มีน้ำจิตน้ำใจ มีเมตตาธรรมได้กดติดตามให้กำลังใจเข้ามา ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นะครับผม และก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่คิดว่าจะมีน้ำจิตน้ำใจคิดว่าจะมีเมตตาธรรม คิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์ อำนาจเดชะบารมีอิทธิบารมีบุญญาบารมี ท่านพระอาจารย์จิ สุจิตโตแห่งวัดหนองหว้าอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี หากแม้นว่าองค์ท่านทราบโดยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่พระสมี อำนวยช่วยเหลือ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดทั้งหลายจงมาลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคลมีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยมตลอดสาย หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ประกอบธุรกิจหน้าที่การงานใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนเป็นกรณีพิเศษ ขอให้ทุกท่านได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้น ศัตรูหมู่มารทั้งหลายภัยอันตรายทั้งปวง โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายอุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งหลาย ผู้คิดร้ายมุ่งร้ายทั้งหลาย จงมลายหายไปสิ้นผู้ที่คิดเพ่งโทษทั้งหลาย ขอจงมลายหายไปสิ้นจงพ่ายแพ้เป็นภัย แก่เขาเหล่านั้นไปในที่สุดด้วยเถิด ขอให้สำเร็จผลขอให้สำเร็จผลขอให้สำเร็จผล ด้วยบุญญาบารมีอิทธิบารมี อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านพระอาจารย์จิ แห่งวัดหนองหว้าอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีด้วยเถิด ในช่วงท้ายนี้ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ